ปล่อยออกมาแล้วโอ้โห ปิวออกมาก่อนเลยนะครับสำหรับพี่เชษแสงพิชัยหมายเลข27ขับบินเชียงใหม่ ทำให้เจ้าแม็กหมายเลข59นี่ตกกระใจ2ตัว ภาษาแรลลี่บอกตกกระใจ2ตัวเลยนะครับแตะเบรกแทบไม่ทันเลยนะครับออกมาตรงนี้เจ้าแม็กนะครับ จะทำยังไงดี59นี่ขับให้กับทีม PTT เปียกระยองด้วย เจ้าแม็ก อดิเรกมูรีนะครับเจอกับพิเชษแสงพิชัยนักแข่งจากภาคเหนือหมายเลข27ครับพิเชษแสงพิชัยขับบินเชียงใหม่จะบินหรือเปล่าจะบินหรือเปล่าพิเชษแสงพิชัยขอบินงานนี้ขอบินครับขอบิน ลงไปสวยครับเก็บอาการอยู่หมดครับช่วงล่างเซ็ตมาดีพิเชษแสงพิชัยเปิดโค้ง ขวาเข้าสู่ในรอบที่2แล้วสำหรับพิเชษแสงพิชัยตามมาด้วยเจ้าแม็กตามมาติดๆครับ PTT ตามมาติดๆขับบินนี่ต้องหนีครับ ขับบินนี่ต้องหนีหนีแล้วก็ต้องบินบินแล้วต้องหนีไปเรื่อยๆถ้าปล่อยให้ PTT ไล่ตามติดขนาดนี้นี่เหนื่อยแน่นะครับต้องฉีกออกให้ห่าง ต้องฉีกออกให้ห่างครับต้องห่างกว่านี้ ไล่ตามเข้าไปเจ้าแม็กไล่ตามเข้าไปครับพิเชษแสงพิชัยนักแข่งจากเชียงใหม่ครับที่นี่โอ้ขับดีครับในเอฟนี้นี่เจ้าชนะไปชิงที่1ครับแพ้ไปชิงที่3ในคู่นี้
รถของอดิเรกบุรีนี่ขับผ่านมาตรงนี้ได้เสียงโกไดเวอร์ดังลั่นเลยครับสั่งอยู่คำเดียวครับ
ว่า
ไปไปไป
มึงไม่รู้กูก็อยากจะไปเต็มที่แล้วกูก็ไปได้เท่านี้แล้ว โอ้โห
เอาตรงนี้ครับระยะห่างเหมือนจะเข้ามาใกล้กันนิดหรือเปล่าครับระหว่างอดิเรกบุรีกับพิเชษแสงพิชัย
ไป ไกลแล้วครับขับบินเชียงใหม่นี่ไปไกลแล้วไปไกลแล้วแล้วจะบินเลยสุดท้ายโชว์แล้วด้วย
ครับบินจะบิน
เกหลุดเกหลุดเกหลุด ขอซ้อมตรง
อ้าวเรียบร้อยครับไม่บินไม่เป็นไรเดี๋ยวอดิเรกบินเอง
ไล่ขึ้นมาได้หรือเปล่าเจ้า
การุณี
ดิเลกมูริจะชิงที่หนึ่งได้หรือเปล่าไม่ทันแน่ๆครับไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆลงมากดเวลาก่อนแล้วนะครับสำหรับพิเชษแสงพิชัย ปล่อยออกมาแล้วปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับสมคิดสุภาโกศลนะครับจิมจี71 X ต่อนะครับนักแข่งจากอุบลราชธานีคันสีแดงๆนะครับเจอกับธนพงษ์มีบุญนักแข่งจากทีม PTT เฟอร์ปมาเปียกระยอง โอ้โหเที่ยวนี้คู่นี้ถือว่าถูกคู่นะหนุน
มวยเขาเรียกว่ามวยถูกคู่ตรงนี้
ครับถูกคู่เครื่องยนต์หรือรถ body หรือการขับหรือการแข่งนี่พอๆกัน แล้วก็
หนุน
ไม้ลายมือหรือว่าเรียกว่าอายุการแข่งนี่เท่ากันนะครับ
ประชาพันธ์หนามหน้าหน่อยหนามหน้านะว่า ปิดเที่ยงเหมือนเดิมที่เราคุยกันไว้อะแล้วก็เราอาจจะมีการคอยไฟได้มากขึ้น
ไล่ตามติดขึ้นไปได้หรือเปล่าสำหรับ เครื่องยนต์ธนพงศ์มีบุญมองอาการรู้ครับ
นี่ที่วิ่งหน้าดูเลยสมนี้ที่
โอ้โหธนพงศ์น่าจะเครื่องมีปัญหาครับอย่างนี้ต้องเป็นหน้าที่ของพี่สมงี้แล้วพี่สมงี้สั่งลายครับ <laughs> เอาแล้วครับธนพงศ์กดสวนกลับขึ้นมาได้ เครื่องยนต์ของธนพงศ์มีบุญนี่แบบเครื่องยนต์ไม่ค่อยเร่งแล้วมันตัดเร่งแล้วตัดตลอดครับ
แต่ก็เรียกว่ายังดังอาการรถยังไปดีไปแต่เอ้าแล้ววางตรงนี้มันไหลมาเลยธนพงศ์มีบุญ
เอาแล้วสั่งครับ
ธนพงศ์มีบุญ
ทีมงานจิ้มจี้71 เอ็กซ์ปอร์ตสั่งแล้วครับ
ไปดีไปเต็มครับ
โอ้ย ยังไงครับพี่สมงี้เอาไงดี สั่งครับพี่สมงี้สั่ง นักมวยเริ่มมองพี่เลี้ยงแล้วครับตอนนี้พี่สมงี้กลายมาเป็นพี่เลี้ยงแล้ว ปาโทษสั่งครับปาโทษสั่งเดี๋ยวนี้เอายังไง
ไอ้เจี๊ยบมึงไม่ดูไอ้นกอ่ะเมียสั่งอยู่ข้างสนามอ่ะไอ้แสงเดือนอ่ะ
โอ้ ต้องดู
ให้มึงตายอ่ะ
แสงเดือนก็สั่งอยู่ข้างสนามไม่เข้าร่มแล้ว
แพ้มึงตายไอ้นกอ่ะ
แสงเดือนก็สั่งอยู่ข้างสนามไม่เข้าแล้วก็ตรงนี้ยังไงสั่งแล้วสั่ง อย่างนี้สนุกแน่เดินกันโค้งสุดท้ายกลางไฟสนามแล้วขวาสุดท้ายใครจะชิงเข้าใครจะชิงเข้าใครจะชิงเข้าก่อนเวลาเดินกันตรงนี้สนุกแน่ครับท่านผู้ชมในคู่นี้ในคู่นี้สนุกแน่สนุกแน่
ตามดูหลังนี้นะจะขาดหรือเปล่า217
เกี่ยวนี้เกี่ยวตัวจะวิ่งมาแล้ว มาดูครับ